ครับก็มาทบทวนเริ่มต้นการนวดไทยนะครับ จะลองนึกภาพทบทวนการนวดไทยดูว่า หลังจากที่เราจัด ท่าผู้ ที่มารับการนวดให้นอนในท่าแรกนะครับ คือท่านอนหงายนะฮะ <coughs> นอนหงายนะครับ เอาผ้าขนหนูผืนใหญ่ปิดหน้าท้อง ผ้าขนหนูผืนเล็กนะครับ มี2ผืน ผืนหนึ่งใช้คลุมที่เท้าก่อนนะครับ ผู้นวดนั่งทางด้านขวามือนะครับ ผู้นั่งทางด้านขวามือของผู้มานวดนะครับ แล้วก็ แบะขาซ้ายของผู้ถูกนวด ผู้มารับการนวดออกไปด้านข้างใช้หมอนนะครับหนุนหัวเข่าไว้นะครับ แล้วก็เริ่มทำการนวดที่ฝ่าเท้าก่อนนะครับ3แนว4จุดนะครับ ลงช้าๆไปที่ฝ่าเท้าก่อน แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วก็ใช้มือขวานะครับ อุ้งมือขวากดที่แนวน่องนะครับ กดแนวน่องไล่ขึ้นไปจาก กดเข้าหาลำตัวนะครับ จากปลายเท้าขึ้นไปหาหัวเข่านะครับ กดแนวน่อง2แนว เสร็จแล้วก็ไปกดแนวต้นขา2แนวนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ตะแคงพับ เอาขาที่ตะแคงตะแคงมาด้านในนะเอาหมอนมารองด้านใน แล้วก็ ผู้นวดไปนั่งย้ายไปนั่งฝั่งซ้ายของผู้มารับการนวดนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทาง ปลายเท้าใช้มือซ้ายของผู้นวด นะครับ กดนะครับ กดที่หลังเท้าไล่ขึ้นมามือขวาก็ดันเข่าขวาดันเข่าของผู้มานวดไว้นะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้มือซ้ายอุ้งมือซ้ายกดแนวขาด้านนอกช่วงหน้าแข้งนะครับ แนวขาด้านนอกช่วงหน้าแข้ง2แนว แล้วก็ไล่ พอแนวปลายขาเสร็จก็มากดที่ต้นขานะครับ กดต้นขาเสร็จนะครับ ก็ เอาเข่าตั้งขึ้นนะครับ ผู้นวดก็ไปนั่งไปอยู่ด้านปลายเท้า แล้วก็สาวน่องนะครับ สาวน่อง แนวเอ็นร้อยหวาย แล้วก็แนว ข้างหน้าแข้งนะครับ แนวเอ็นร้อยหวายมี2แนวแนวเอ็นร้อยหวาย แล้วก็ แนวที่2นะครับ พอสาวหน้าแข้งเสร็จนะครับ ก็หีบสองมือหีบคลายผ่อนคลาย ตรงน่องนะครับ เสร็จแล้วก็มาสาวตรงต้นขานะครับ สาวต้นขา ใช้ปลายมือใช้ฝ่ามือดึงจากต้นขาขึ้นไปหาหัวเข่านะครับ พอเสร็จแล้วก็ ขยับกลับมาครับ นั่งจัดท่าแทงศอกนะครับ มือซ้ายจับปลายเท้า มือขวา ช้อนใต้น่องไว้ใช้ศอกดันเข้าไปตรงหลังขานะครับ ศอกดันหลังขาเสร็จแล้วก็ จับขยับมานั่งท่าหนึ่งใช้แทงเข่าเข้าไป มือซ้ายจับปลายเท้าผู้นวดนะผู้ถูกนวดแล้วก็มือขวาดันเข่าพร้อมเอาเข่า มือขวาจับเข่าไว้แล้วก็มือ เข่าขวาของผู้นวดนะครับ ดันไปที่ตรง ตรงสะโพกนะครับดันพร้อมกันดันเข่าลงไปดันลงไปนะครับพอเสร็จแล้วก็ เหยียดขาออกมานะครับวางขาลงบนเข่าของผู้นวดนะครับ มือซ้ายก็จับส้นเท้างอขึ้นมานะครับงอขึ้นมามือขวาก็กดนะครับกดต้นขาพร้อมกันดึง ปลายเท้าขึ้นมาครับ หนุมานแผลงศรนะครับพอดึงเสร็จก็วางขาลงนะครับ กลับไปนั่ง ที่ปลายเท้านะครับก็ดึงนิ้วนะครับดึงนิ้ว ก่อนที่จะนั่งปลายเท้ากด พอ ดึงโค้งโก่งคันถึงสึกวางราบกับพื้นแล้วก็กดนะครับ กดปลายเท้าลงกับพื้นนะครับกดปลายเท้าเพราะก็มือซ้ายกดปลายเท้ามือขวากดต้นขาไว้นะครับ กด ไล่ขึ้นไป จนสุดแล้วก็วางลงไปอยู่ปลายเท้าแล้วก็ดึงนิ้วเท้านะครับดึงนิ้วเท้า ผ่อนคลายแล้วก็ มา ผู้นวดมานั่งหันหน้าไปทางปลายเท้าเปิดประตูลมเล็กก่อนนะครับเปิด โอเคก็เสร็จขาขึ้นไปที่แขนนะครับ แขนก็มา เอาแขนมานั่งวางบนมานั่งผู้นวดนั่ง ราบนั่งคุกเข่าราบไปเอาหมอนมารองแล้วก็เอามือ ผู้ มารับการนวดวางไว้บนหมอนนะครับก็มือขวาก็ รวบ4นิ้ว มือซ้ายก็รวบนิ้วโป้งไว้นะครับก็เนินเล็กเนินใหญ่ นวดเนินเล็กเนินใหญ่กลางใจมือเนินเล็กเนินใหญ่กลางใจมือนะเสร็จแล้วก็ ลูดนิ้วนะครับลูดนิ้วเรียกท่าลูดซับนะลูดดันขึ้นไป หลังจากนั้นก็ดึงนิ้วนะครับดึงคว่ำก่อน เนินเล็กเนินใหญ่กลางใจมือเสร็จแล้วก็คว่ำนะฮะคว่ำก็มานวดด้านหลังรวบอีกดีรวบเหมือนเดิม นะครับก็กดลงระหว่างนิ้วโป้นะครับกดแนวกดจุดระหว่างนิ้วโป้แล้วก็ระหว่างนิ้วทั้ง4นะครับก็ลูดนิ้วลูดนิ้ว แล้วก็ดึงนิ้วนะครับดึงนิ้วเสร็จก็วางมือ หงายวางแบบหงายมือข้างลำตัวนะครับ มือขวาผู้นวด จับไปที่ฝ่ามือแล้วก็มือซ้ายก็กดลงไปที่แนวแขนแต่ปลายแขนนะครับสองแนวแนวนิ้วโป้แนวนิ้วก้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นไปวางที่ ไหล่อีกฝั่งตรงข้ามเพื่อจะนวดหลังแขนนะครับ เสร็จก็เอามาวางไหล่ฝั่งเดียวกันก็นวดแนวหลังแขนด้านในนะครับสลับกัน แล้วก็วางมือนะครับวางมือผู้นวด ไว้ ข้างลำตัวคว่ำมือนะครับ มือซ้ายของผู้นวดก็จับปลายมือไว้แล้วก็มือขวาก็ใช้อุ้งมือกดแนวหลังแขนไปไล่ไปนะครับ ไล่ไป พอเรียบร้อยก็เสร็จที่แขนนะครับก็ กลับไปอีกฝั่งหนึ่งไปนวด ไปนวดฝั่งขวานะครับเมื่อกี้เรานวดฝั่งซ้ายแล้วก็เราย้ายเราอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็ จัดท่า ให้ขาขวาของผู้นวดผู้รับการนวดนี่งอเข่าขึ้นนะครับเอาหมอนรองนะครับแบกขาออกไปแล้วก็นวด ฝ่าเท้าแล้วก็ตามด้วยแนวน่องแล้วไล่ขึ้นมาต้นขานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็คว่ำขาเอาหมอนรองแล้วก็นวด แนวหน้าแข้งด้านนอกนะครับก็ไล่มาต้นขา หลังจากนั้นก็ ตั้งขาขึ้นสาวน่องนะครับสาวน่องสาวน่องเสร็จก็มาดึงต้นขา ดึงต้นขาเสร็จนะครับก็ ยกขาขึ้นมานะครับทีนี้เราก็ต้องใช้มือขวาของผู้นวดจับปลายเท้านะครับ ขาขวาเราใช้มือขวาจับปลายเท้า มือซ้ายประคองเข่ามือซ้าย ดันศอกก็ใช้ศอกซ้ายแทงไปหลังขานะครับ พอใช้ศอกเสร็จก็จับเข้ามาใช้เข่าซ้ายเราแทงเข้าไปหลังที่ต้นขาช่วงล่างด้านล่างนะครับต้นขาด้านในใกล้สะโพก แทงเสร็จก็ดึงขาออกมานะครับจัดท่าโค้งหัน โกงคันธนูมือซ้ายเราจับปลายเท้าดึงขึ้นมานะครับ มือซ้ายจับปลายเท้าดึงมามือขวาแล้วกดต้นขาไว้ก็ดึงดึงดึงเสร็จแล้วก็วางลงนะครับ วางลงกับพื้นแล้วก็กดปลายเท้ามือขวากดปลายเท้ามือซ้ายกดต้นขาไว้ยืดนะครับยืดยืดยืดแล้วก็ไปอยู่ที่ปลายเท้าดึงนิ้วเท้าดึงนิ้วเท้านะครับแล้วก็เปิดประตูลม นะครับแล้วก็มาที่แขนนะครับเริ่มต้นด้วยการวางแขนเอาหมอนมาวางนะครับดึงเนินเล็กเนินใหญ่กลางใจมือเสร็จแล้วก็คว่ำแล้วก็กดระหว่างนิ้วนะครับแล้วก็ลูดนิ้วดึงนิ้วนะครับดึงแล้วก็เสร็จแล้วก็วางมือ หงายข้างลำตัวกดมือซ้ายเรากดจับฝ่ามือไว้แล้วก็มือขวาเราก็ใช้อุ้งมือกดแนว แขนด้านในนะครับในนิ้วแนวนิ้วชี้แนวนิ้วโป้แนวนิ้วก้อยกด พอปลายแขนเสร็จก็งอแขนขึ้นไปเอามือขวาไปจับวางไว้ไหล่ซ้ายก็กดใช้มือกด แนวหลังแขนด้านนอกด้านในสลับกันนะครับพอเสร็จแล้วก็วาง แขน คว่ำลงข้างลำตัวมือ ซ้ายเราจับปลายแขนมือซ้ายจับปลายมือไว้มือขวากดแนวหลังมือด้านนอกนะครับสองแนว สองแนวไล่ขึ้นมาที่ต้นแขนเสร็จ แนวแขนเสร็จแล้ว ถ้านอนหงายเสร็จนะครับให้ผู้มารับการนวดนอนตะแคงนะครับเมื่อเราอยู่นั่งอยู่ฝั่งขวาเสร็จแล้วเขาก็ไปตะแคงไปทางซ้ายเลยนะครับจัดขาให้ เอาหมอนไปรองขาขวาให้ขาที่อยู่ด้านล่างเหยียดตรงนะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มกดแนว หน้าแข้งด้านในกด แต่ไล่ปลายขาขึ้นไปแล้วก็ไล่มาถึงแนวต้นขานะครับ แล้ว ก็ไปขาที่อยู่ด้านบนก็งอขึ้นมานะครับเอาหมอนรองงอขึ้นมาเป็นเลข4แล้วก็กดไล่แนว หน้าแข้งด้านนอกจาก ช่วงปลายขาไล่มาถึงต้นขานะครับ ไล่มาถึงต้นขา เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ตามด้วยพอเสร็จแล้วก็ เราขยับเข้ามานั่งหันหน้าไปทางปลายเท้านะครับใช้ศอกนะครับกด ตรง เรียก สลักเพชรหรือบ่อเลือดนะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วก็มากดที่จุดเท้าสะเอวไล่ขึ้นมาแนวหลังแนวสันหลังไปถึงสะบักนะครับกลางสะบัก แนวไหล่หนึ่ง จุดโค้งคอนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแขนมาแนบลำตัวนะครับกดแขนอีกรอบหนึ่ง จากปลายแขนมาจนถึงแขนด้านบนนะครับ แล้วก็เสร็จถ้าตะแคงซ้ายก็ให้ผู้มารับนวดพลิกตะแคงขวานะครับเหยียดขาขวาตรงนะครับ ขาซ้ายงอมาเอาหมอนรองไว้นะครับเอาเริ่มกดจากแนวหน้าแข้ง ปลายขาด้านในนะฮะแนวหน้าแข้งกดไล่มาไล่จากปลายขาขึ้นมาถึงต้นขานะครับเสร็จแล้วก็เอางอขาที่อยู่ด้านบนเป็นเลข4กดจากแนวด้านนอกขึ้นมา ไล่มาถึง ต้นขาหลังจากนั้นก็เรานั่งหันหลังไปทางปลายเท้านะครับใช้ศอก ซ้ายใช้ศอกขวาของผู้นวดนี่กดไปที่บ่อเลือดนะครับหรือจุดสลักเพชรนะครับ เสร็จแล้วก็มาโจกดที่จุดเท้าสะเอวเท้าสะเอวแล้วไล่ขึ้นมาแนวข้างกระดูกสันหลัง กดที่อยู่ฝั่งที่อยู่ด้านบนนะอย่างเดียวด้านหลัง ก็คือ ฝั่งซ้ายก็ตะแคงแข้งขวาแล้วก็อาจจะแขนซ้ายก็คือสันหลังด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะฮะ กดไล่ขึ้นมาข้างสะบักแนวสะบักกลางสะบักนะครับแนวไหล่จุดโค้งคอตะแคงซ้ายตะแคงขวาเรียบร้อยก็นอนคว่ำนะครับ นอนคว่ำก็เริ่มจาก หลังก่อนนะครับ เริ่มจากหลังแล้วก็ย้าย เราถนัดขวานะก็ย้ายไปนั่งฝั่ง ซ้ายจะถนัดขวาผู้ก็ย้ายไปนั่งฝั่งขวาของผู้ถูกนวดนะกด แนวกระดูกสันหลัง ทั้งสองแนวนะครับไล่ขึ้นไป กดจุด ไล่ขึ้นไปสะบักแนวบ่า1แนวบ่า2นะครับ แขนผู้นวดพับเข้ามาข้างลำตัวเพื่อให้สะบักเปิดขึ้นนวดแนวสะบักนะครับ กดจุดเท้าสะเอวผ่อนคลายที่หลังเสร็จแล้วก็ลงมาที่เท้านะครับ ที่เท้าก็จับขางอขึ้นมานะฮะกดฝ่าเท้าลง กดฝ่าเท้าลงแต่ว่าเราดันขาทั้งสองเข้าไปที่สะโพกนะครับดันเข้าไปดันเข้าไปผ่อนคลายนะ กดฝ่าเท้าลงแล้วก็เอา ดันฝ่าเท้าขึ้นเข้าไปหาสะโพกผู้มานวดแล้วก็ดันเข้าไปอีกนะที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็สลับนะครับ เอาขาข้างซ้ายมาขัดกับขาข้างขวาแล้วก็กดขาซ้ายทับไป จุดหนึ่งจุดหนึ่งที่ตรงข้อพับสองกลางน่องแล้วก็ตรงข้อพับเข่าไล่ไป เอาขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาสลับกันนะครับ3 4แล้วก็วางขาลงนะครับแนบกับพื้นนะครับทีนี้ก็จะใช้เราทางขาออกแล้วก็เราเข้าไปนั่งตรงกลางนั่งคุกเข่าตรงกลางใช้มือทั้งสองข้างกดแนวขาด้านหลังตั้งแต่ช่วงปลายขานะน่อง แนวที่น่องเสร็จแล้วก็ เข่านะครับช่วงต้นขาด้านหลังใช้เข่าแทงนะครับถ้าเป็นผู้นวดตัวใหญ่ก็ใช้เข่าแทง เราเอาเข่าข้างหนึ่งวางอยู่บนหมอนแล้วก็เราก็เอาเข่าอีกข้างหนึ่ง คือถ้าเป็นขาข้างขวานะขาข้างขวาแล้วก็เอาเข่าซ้ายเราแทงเข้าไป มือนึงก็จับปลายเท้าไว้นะไล่ขึ้นไปจนถึง เสร็จแล้วก็ แทงไปที่จุดสะโพกแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาเพื่อยืดเส้นนะข้างซ้ายเสร็จแล้ว ย้ายมาแทงหลังขาข้างขวาใช้เข่าแทงนะครับโอเค เสร็จแล้วก็ ถ้านอนคว่ำเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ผู้มารับการนวดนอนหงายนะครับนอนหงายก่อนทีนี้เปิดประตูลมใหญ่ก่อนนะครับ ไปที่ตรงจุด ข้อพับขา กดสองมือทับกดเปิดด้านซ้ายก่อนนะครับสองมือทับกัน45 วินาที เอามือขวาออกแล้วก็ปล่อยมือซ้ายตามแล้วก็ไปเปิดประตูลมใหญ่ด้านหน้าที่ขาขวานะครับ เสร็จแล้วก็เอาขาผู้รับการนวดไขว้กันนะครับเอาขาขวาไปไขว้กับขาซ้ายตรงหัวเข่าแล้วก็ยก ขาซ้ายตั้งขึ้นมาเรายืนขึ้นนะครับเอาเข่าด้านขวาเราดันหลังขาไว้แล้วก็ใช้ศอกกดไปที่ปลายเท้านะครับกด ทางซ้ายเสร็จแล้วก็สลับมาทำข้างขวาทำเหมือนกันนะครับเราใช้ศอกซ้ายเอาเข่าซ้ายค้ำไว้ เสร็จแล้วก็ วางขาลงนะครับให้ผู้ ดึงผู้มานวดนั่งขัดสมาธินะครับเราก็ย้ายไปนั่งข้างหลัง นะครับย้ายไปนั่งข้างหลัง กด แนวบ่านะครับแนวบ่าแล้วก็ใช้วิธีการ เราไปนั่ง ชันเข่าขวาไปที่ใต้แขนต้นแขนของผู้มารับการนวดนะครับ ถ้าเราสูงไม่พอเอาหมอนรองเข่าซ้ายแล้วชันไปเพื่อที่จะใช้หลังใช้ท่อนแขนนะครับปลายแขนกดไปที่แนวบ่านะครับตามตำราก็ใช้2นิ้วโป้งนะแต่ว่า เราใช้แขนในทางปฏิบัติใช้หลังแขนนะครับกดไปยืดนะครับให้มันเส้น ให้ไหล่คลายทำข้าง ขวาเสร็จก็ย้ายไปทำข้างซ้ายทำเหมือนกันแต่เราก็ใช้เข่าซ้ายวางต้นแขนนะครับวางต้นแขนผู้มารับการนวดแล้วก็ใช้แขนขวาเรากดไปที่ บ่าซ้ายนะครับ ให้ผู้ นวดเอียงคอไปข้างขวานิดนึงก็กดขึ้นไปลายแนวบ่า1บ่า2นะครับ โอเคก็ผ่อนเสร็จก็ผ่อนคลายนะครับใช้มือช่วยกด แนวสะบักแนวหลังถ้ามีอาการปวดหลังก็ อาจจะเสริมด้วยการดึงมือสองข้างมาข้างหลังแล้วก็ยันครับยันเข้าไปที่จุดเท้าสะเอวไล่ใช้เท้ายันนะครับ แล้วแต่กรณีพอเสร็จแล้วก็ ขยับไปนั่งข้างหน้านะครับไปนั่งข้างหน้า ก็กดแนวบ่านะครับกดแนวบ่า กดแนวบ่าจุดไหปลาร้า แนวหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วก็เอามือสองข้างประคองไว้ที่หูปิดไว้ที่หูแล้วก็สองมือตบไปที่ท้ายทอยกดแนวท้ายทอยในจุดโค้งคอ แล้วก็ดูดลมที่หูปุ๊บหนึ่งนะครับ คือในตำรานี่จะมีนวดหน้าแต่ว่า ก็จะหลีกเลี่ยงเพราะว่าเป็นจุด ส่วนตัวนะครับ จะไม่ เหมาะ ทางโรงเรียนก็เลยไม่ได้แนะนำนะครับก็เลยก็นวดแค่ ทับที่หูดูดหูปุ๊บแล้วก็เสร็จมาลูบที่แขนนะครับดึงแขนเข้ามารวบมือเข้ามาถ้าจบขอบคุณครับ